ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ ชื่อเรื่องข้อมูลข่าวสารในชีวิตประจำวันค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือสังคมขึ้นมานะคะ จากนั้นเปิดหนังสือหน้า 78 ถึง 80 ได้เลยค่ะ ค่ะข้อมูลข่าวสารนะคะ หมายถึงสื่อหรือความหมายต่างๆนะคะ ที่จะทำให้เราได้รู้เรื่องราวต่างๆนะคะ ที่มันเป็นข้อเท็จจริงโดยผ่านทางสื่อต่างๆ เช่นทีวี วิทยุนะคะอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ค่ะ ค่ะเราสามารถที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะ ได้จากหลากหลายช่องทางเลย ยกตัวอย่างเช่นช่องทางที่1นะคะ หนังสือพิมพ์ค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเหตุการณ์ที่มีความถูกต้องนะคะ แล้วก็ทันเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ประจำวันค่ะ 2นะคะ จากการฟังข่าวจากวิทยุ 3 จะเป็นการดูข่าวนะคะ จากอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางคอมพิวเตอร์ ทางโน้ตบุ๊ก หรือข่าวจากโทรศัพท์มือถือนะคะ รวมไปถึงการดูข่าวจากทางโทรทัศน์หรือทีวีนะคะ แล้วก็มีคนอื่นเล่าให้ฟังมานะคะ มีคนนั้นคนนี้เล่าข่าวให้เราฟังก็ถือได้ว่าเป็นช่องทางในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารค่ะ ค่ะประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ ก็คือ 1 เราจะเป็นคนที่ทันต่อเหตุการณ์ค่ะ เป็นคนที่รอบรู้นะคะ แล้วก็รู้ข่าวประจำวันค่ะ 2 นะคะ จะทำให้ระบอบประชาธิปไตยของเรานั้นมีความพัฒนาเพิ่มมากขึ้นค่ะ และ 3 จะเป็นการส่งเสริม แล้วก็เป็นการพัฒนาให้ประเทศของเราขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้าค่ะ ค่ะต่อไปนะคะมาดูการเลือกรับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องค่ะ ข้อที่1นะคะเราจะต้องเลือกรับข้อมูลข่าวสารจากหลายๆสื่อนะคะ ถ้าหากว่าเราดูเพียงแค่สื่อเดียว เราก็อาจจะไปเจอกับข่าวปลอมได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้นักเรียนดูนะคะ การกลั้นคนที่เป็นโควิดนะคะ จากกั้นหายใจไม่ได้ อันนี้จะเป็นข้อมูลข่าวสารที่เขาแจ้งเอาไว้แล้วว่า มันเป็นการบิดเบือนข้อมูลนะคะ ไม่เป็นความจริงค่ะ2นะคะ การเลือกรับข้อมูลข่าวสารเราจะต้องดูจากแหล่งที่น่าเชื่อถือนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะศึกษาพวกประวัติศาสตร์นะคะ เราก็จะต้องดูเกี่ยวข้องกับ จดหมายเหตุนะคะ หรือห้องสมุดต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะได้ข้อมูลที่มันเป็นความจริงมากกว่ากันค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะติดตามข้อมูลข่าวสารรายวันอย่างเงี้ย เราก็อาจจะใช้พวกอินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์มือถือได้นะคะ จะได้แบบเป็นการทันเหตุการณ์ค่ะ ข้อมูลข่าวสารนะคะ จะต้องมีความถูกต้องค่ะ แล้วก็จะเป็นข้อมูลที่ไม่บิดเบือนนะคะ แล้วก็ข้อถัดไปค่ะ การเลือกรับข้อมูลข่าวสารจะต้องมีความทันต่อเหตุการณ์นะคะ จะต้องอัปเดตรายวันค่ะว่าวันนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นข่าวที่มันเก่าแล้วก็อาจจะไม่ทันเหตุการณ์ค่ะ ค่ะ จบบทเรียนแล้วนะคะ ขอขอบคุณรูปภาพสวยๆจาก Google ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จากอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ ให้นักเรียนทำใบงานได้เลยค่ะ